แล้วอาจารย์ก่อนเนาะอาจารย์ช่วงนี้เพิ่นกำลังบริการไทยบัตรประชาชนไปเดียวแหละ
รู้สึกว่าอร่อยไหมครับถั่วครับ
อร่อยกินแล้วมัน
แล้วครับ
ยิ่งกินยิ่งมัน
แล้วครับ
มาเอาของอาจารย์
กินอันอื่นจะมันเหมือนกินถั่วหรือเปล่าไม่รู้นะ
แล้วครับ
แต่มีความรู้สึกว่ากินถั่วแล้วยิ่งกินยิ่งมัน
แล้วครับอืม แล้วสมมติถ้ากินอย่างอื่นแล้วครับ
อันอื่นนี่ยังไม่รู้เลยไม่เคยกินไม่รู้จะมันเหมือนกินถั่วหรือเปล่า
แล้วครับ แล้วครับ
ระวังกระดาษเปียกเด้อ
อืม
ฝนมาติดขาเน่า
แล้วหัวหน้านางกลางก็สาดได้เถอะเบิ่งนะ
แล้วไม่คิดจะกินอย่างอื่นเหรอครับ
แล้วก็ใส่ทางไหน
ไม่คิด
เหรอครับ
มันไม่สุก
อืม แล้วครับ
ไม่เคยกินของดิบ
แล้วครับ ครับ
เคยกินแต่ของสุก
อ๋อครับครับ
กลัวเป็นหลักลืน กลัวเหยิงกลัวท้องไข่ กินแล้วท้องไข่มากินกลัวเป็นหลักลืน
แล้วครับ
เห็นคนอื่นเขากินแล้ว ท้องไข่
อืม
หลักลืนก็เลยไม่กินไม่ชอบ พ่อแม่ไม่เคยสอนให้กินของดิบ
เอาย้ายโต๊ะ เอากำหนดแล้วมันเอาทำไม
เอ้ยมันไม่ค่ะเดี๋ยวไม่พลาดอีกเลย
เราออกจากมือเก็บเลย ก็ไม่ได้ใช้แล้วหรอ